ใหม่ย่างใหม่ เออ
เออเปิดเลย
โอเคได้ละ ย่างคนละอัน ไม่เราเห็นแต่อันนี้
เออ
เราไม่ได้เห็นเรา
เออ
เออฉันอยู่ใต้ลมเลยเนี่ย
เธอนั่งตรงนั้น
เออ
เอากล้องมานี่ ให้มันอยู่ตรงนี้
เราเลยย่างตรงใช่ไหม
เออ ถ้างั้นเธอก็จะโดนไฟ
จะได้มองวิวข้างนอกด้วย ว้ายแม่ <laughs> โอ้ย
เนาะ
วุ่นวายวุ่นวาย
ได้มองวิวถนนด้วย หมุนดีๆ
ได้ไหมเธอ
เออ อีฟจะหันหน้ามานะอีฟจะได้เข้ากล้องนะ
ไม่เห็น ไหนดูเขาลำก่อน
นี่ รอ
เออ คือทำไมมันงอแบบนี้ล่ะเธอ
เธอก็ผีออกเลยนะ
เธอก็ผีออกแบบนี้เหรอ
อืม เธอนั่งในห้องตรงกัน
แบบนี้เอออย่างนี้ได้อยู่
อายใช่ไหม
เดี๋ยว เออ เอาเครื่องนี้ลงมา ข้าจะบอกแล้ว <laughs> โบเบิงใหม่ละ
ไม่เมื่อ โอ้มา
ดาวค่ะลืมไทยเฮา
เอ้
โอ้ดังแล้วลืมไทยเฮา
ยโอ้ ยดูเหมือน ขาว พ่อมานั่งทางนี้ได้พ่อ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเด้อเธอเบิ่งเด้อ
เออเขาเข้ามาแล้ว ไม่แล้วพี่เก๋บอกไม่จริงๆพี่เก๋
โอ้ย พี่เก๋พี่เก๋ปิงนิกปิงนิก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคน เอาเรามาของเราทีนี้
เอามาเร็วนะเธอ ฉันก็ไม่ทันแล้วนะ
โอเคโอเคช่วยกันปิ้ง
ไปนู้นพ่อเรียกไป
เอออย่านะลูกอย่านะลูก หาช่องตัวเองยังไม่เจอ เดี๋ยว
มาแล้วมาแล้วว่าสังคุณเจษดา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
สวัสดีคุณเก๋ คุณคำปอนน้องฟางสวัสดีจ้าพี่เก๋ว่า
พี่เก๋
แปลกแปลกไหมพี่เก๋ เธอเธอเบิ่งให้ดีนะ
สวัสดีค่ะ โอ๊ย
มันจะไหม้แล้วนะ
เอ้ยไม่ โอ้โอโอ้โอ
เร็วๆค่ะ
เดี๋ยวไฟมันแรงอ่ะทุกคนเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอจะอ่านนะคะเดี๋ยวยังไม่ได้อ่านนะทุกคน เดี๋ยวดูก่อนนี่มันจะไหม้เนี่ยนางงามมาปิ้งข้าวโป่งนะทุกคนนะ พี่เก๋พี่เก๋พี่คำปอนพี่พรสวัสดีค่ะ ปิ้งข้าวโป่งปิ้งข้าวโป่งปิกนิกนะคะวันนี้มาปิกนิกนะคะที่ราชบุรีนะคะทุกคน อุ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน เธอนี่นะสิพอหรือมั้งเนี่ยเนาะ
ริมมันน่ะเด้
อันบอก
มาแม่มาแม่ข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบจ้า
เพิ่งมาบอก
ข้าวเกรียบนะคะข้าวเกรียบสองแผ่นน้องกวางน้องกวางมากินข้าวเกรียบนะคะ พี่เก๋พี่เก๋ บ้านเอสเขาเรียกอันข้าวโป่ง เอออันนี้เขาเรียกข้าวโป่งนะคะ ข้าวโป่งยามแลงนะคะทุกคน ย่างนะคะย่าง นี่นะคะ ก็เป็นอยู่นะคะทุกคนเนี่ยก็ทำเป็นอยู่นะคะ อย่านะคะอย่ายุ่งเลยนะคะลูกค้าอันนี้ของคนกินนะคะลูก ต้องแบบว่า นี่